ไม่มาหมา ไม่มีส่วนมาหมา วันนี้นะ ถ้านายธนัทไม่มา หรือมาไม่ตรงกับข้อตกลง หมา ไอ้ถือว่าขาดบ้างเปล่า เอาถือไว้
อันนี้10 ล้าน
ขาด10 ล้านยังไม่มานะ
ที่เป็นเรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับตาเนี่ยแหละไปแอบดู แล้วก็บอกว่าไม่ได้แอบ ไปดูได้ไปถามคนตาคีได้เด็กๆรุ่นผมเนี่ย เรียกผมไอ้บอด
แล้วตอน3 เดือนนั่นคือรักษายังไงคะ
ก็ปิดอย่างเดียว
อ๋อไม่ให้โดนแสง
ไม่ให้โดนแสง แล้วดูในแหกตาอย่างนั้นน่ะแหกตาออกทีวีแล้วก็ เอาสปอตไลท์ส่อง ไปม็อบไปเจอแก๊สน้ำตา เพื่อ ผมก็ยังบอกว่าแหกตาตัวเองได้จะแหกตาคนในประเทศได้เหรอ อย่างน้อยสุดในประสบการณ์ผมมี3 เดือนผมบอดมองไม่เห็น3 เดือน ที่บ้านตาคีเขาเรียกไอ้บอด ตอนเด็กๆ เนี่ยแผลเป็นเนี่ยยังอยู่ ยาวกว่าธนัทอีก แต่ทำไง ผมปิด ไม่ไปแหกตา ให้คนอื่นดู ไม่ทำไปให้มันเกิดการอักเสบมากขึ้น ผมปิดแล้วก็ค่อย เห็น จนวันนี้ปกติ และ ยังดีกว่าคนที่ตา ที่ไม่เคยโดน บอดด้วยผมยังเห็นดวงตาผมสองข้างเนี่ย ยังเห็นคำธนัทนะ ว่าทำไมผมถึงไม่จ่าย ในวันที่เห็นไปรับรองแพทย์ เงินผมอะแจ้งเงินสดในปปช.เป็นเงินสดอยู่ในเซฟเนี่ย น่าจะ20 ล้านมีเงินสดพร้อมจ่ายไม่ต้องไปเบิกที่ไหนนะ อธิบายอยู่2ประเด็นประเด็นเรื่องของใบรับรองแพทย์ ประเด็นที่2คือ ประสบการณ์ชีวิตผม นะ เอาไปแจกก็ได้ ใบรับรองแพทย์เนี่ยเป็นที่รู้กันว่า มีเหตุสงสัยผมถึงบอกว่าทำไมต้อง ไม่เชื่อถือใบรับรองแพทย์ในนี้ แพทย์ยังไม่ออกมาแถลงเลย โรงพยาบาลยังไม่ออกมาแถลงเลย ว่าใบรับรองแพทย์เนี่ย ของจริงของปลอม ก็มีเหตุสงสัยว่าของจริงของปลอม วันหนึ่งบอกว่า รักษาโรงพยาบาลพญาไท1ใช่ไหม ไอ้พญาไท2 แต่นี่โรงพยาบาลพญาไทอะไรไม่รู้เนี่ย1หรือ1เนี่ย เข้า1หรือ2ไม่รู้เรายังสับสนเลยว่าธนัทเข้าโรงพยาบาล1หรือ2พญาไท1หรือ2วันหนึ่งบอก1วันหนึ่งบอก2สับสนหมด สับสนทั้งหมอ เข้าเวรบ่าย 3แต่ไปตรวจ8 โมงเช้า ผมก็ไม่เคยเห็นหมอที่ไหนไปตรวจ8 โมงเช้า สับสนหมด สับสนทุกอย่าง ถ้าเราไปรับรองแพทย์ไม่ต้องละเอียดมากนะ คิ้วตาขวาของนายธนัทเนี่ยมีรอยแผลเนี่ยวันที่20เนี่ยที่ออกไปรับรองแพทย์ต้องลงด้วยมีแผล อยู่เหนืออยู่ตรงคิ้วอยู่เหนือตา ยังไม่ละต้องละเลยสาระสำคัญได้เหรอ วันนี้นะ ถ้านายธนัทไม่มา หรือมาไม่ตรงกับข้อตกลง หมา พูดได้แค่นี้
เงินที่จะมาวางนี่จำเป็นต้องเป็นเงินสดหรือว่ายังไงฮะ
เงินสด
เงินสดเท่านั้น
ก็ลองตกลงกันที่หน้าสภาว่าเป็นเงินสดใช่ไหม ถูกไหม
คือถ้าเป็นเช็คอะไรมาก็จะไม่ยอม
เช็คใครเอาเช็คไปเช็คใบนี้ซื้อข้าวสารได้ จำนวน10 ล้านบาทได้ลงสีที่ไหนรับซื้อ ประกาศมา ลงสีไหนที่จะรับเช็คในธนัทเนี่ย เห็นว่าได้ข่าวเพิ่งจะไปซื้อเช็ค ไปธนาคารทำไมไม่เบิกเงินสดถ้าตัวเองมีเงินจริง บริษัทบริสุทธิ์ใจจริง นะคำพูดต้องเป็นนายเรา นะ นายธนัท วันนี้ไม่ได้การพนันนะจะชวนไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ กันนะ จะทำบุญ10 ล้านหรือล้านหนึ่งก็เดี๋ยวต้อง ตามเงื่อนไขนะ ไม่มาหมา ไม่มีส่วนมาหมา
นัดไว้กี่โมงนะครับ
11 โมง
เราให้ขีดเส้นตายเขาไหมว่าทั้งวันหรือว่าต้องไม่เกินกี่โมง
น้ำหนัก
เรารอได้ถึงกี่โมงอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเผาศพ
โอ้โห
ลูกบ้านแป๊บหนึ่ง
ขอโทษผมมีหมายต่อ
นะ
เผาศพกี่โมง
บ่ายโมง ไม่เป็นไรถ้าบอกมาแน่ๆก่อนบ่ายนะ ศพก็ เดี๋ยวให้ตัวแทนไปเผาได้
ถ้าสมมุติว่าจะให้โทรติดต่ออะไรเงี้ย
คือ
หรือ
ลองติดต่อกันเองนะไม่ใช่หน้าที่ของนายฐานะถือต้องมาทำตามสัญญา
ได้ครับ
มาตามสัญญาเอาเงินสด10 ล้านมาตามสัญญา เท่านั้นไม่ตามสัญญาทั้งสองอย่างหมา